สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องครับสารจับใบคืออะไรนะครับ สารจับใบคือ สิ่งที่ช่วยนะครับให้สารที่เราฉีดพ่นลงไปในใบพืชนะครับ จับยึดอยู่กับใบพืชหรือว่าแทรกซึมเข้าไปในใบพืชนะครับเพราะว่าที่ใบพืชจะมีลักษณะเหมือนไขมันเคลือบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวจับใบนะครับสารที่เราฉีดพ่นก็จะไม่จับกับใบพืชนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเรา หยดน้ำลงไปที่ใบพืชนะครับในตัวอย่างก็จะเป็นใบกล้วยนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับว่าน้ำของเราจะไม่จับยึดกับใบกล้วยนะครับจะไหลลงไปด้านล่างนะครับผม เพราะฉะนั้น จึงต้องมีการใส่สารจับใบนะครับ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างสารจับใบที่พี่น้อง เห็นโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ใช้กันทั่วไปนะครับก็คือ น้ำยาล้างจานนะครับผม น้ำยาล้างจานมาผสมลงไปนิดหน่อยนะครับก็จะทำให้ สิ่งที่เราฉีดพ่นนะครับสามารถที่จะ จับยึดกับ ใบพืชได้นะครับ เดี๋ยวผมจะผสม น้ำยาล้างจานลงไปนิดหน่อยนะครับ เมื่อผสมเสร็จก็เขย่านิดนึงนะครับให้เขาผสมกันนะครับ ให้น้ำกับน้ำยาล้างจานผสมกันนะครับแล้วก็เทลงไปที่ใบกล้วยนะครับ ผมก็เทลงไปเลยนะครับ พี่น้องก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า น้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานนะครับผม แทรกซึมเข้าไปในใบกล้วยได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็น้ำยาล้างจานนะครับก็จึงมีคุณสมบัตินะครับเป็นสารจับใบได้นะครับผมขออธิบายทางวิทยาศาสตร์อย่างนี้นะครับก็คือไขมันที่อยู่บนใบพืชนะครับหรือว่าใบกล้วยเนี่ย เป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะละลายเฉพาะสารที่ไม่มีขั้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งน้ำเป็นสารที่มีขั้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหยดน้ำลงไปนะครับเขาถึงไม่จับยึดกันนะครับผมก็จะไหลหนีไปนะครับ นี่คือสาเหตุที่เราต้อง ใช้ซันไลต์เป็นตัว จับใบนะครับผม พี่น้องบางท่านอาจจะมีคำถามนะครับว่า ถ้าเราใช้น้ำมันพืชนะครับ หยดลงไปที่ใบพืชนะครับหรือว่าเป็นสารจับใบแทนน้ำยาล้างจานได้ไหมนะครับ ถามว่าน้ำมันพืชจะจับกับใบพืชได้หรือเปล่าครับก็คือจับได้นะครับเพราะว่าน้ำมันพืชเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับเช่นเดียวกันกับไขมันนะครับที่อยู่บนใบพืชของเรานะครับ ก็คือเขาจะละลายกันได้นั่นเองนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับก็คือพอเราหยดน้ำมันพืชลงไปแล้วนะครับเขาก็จะ สามารถที่จะจับกับใบกล้วยได้นะครับผม ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องว่าแบบนี้มันก็น่าจะใช้แทนสารจับใบได้นะครับผม แต่พี่น้องครับคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของสารจับใบนะครับ นอกจากจะจับกับใบพืชได้แล้ว ต้องจับกับน้ำได้ด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำเป็นตัวทำละลายสารที่เราจะฉีดพ่นให้กับพืชใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ตัวทำละลายต้องมีสองขั้วนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะก็คือมีทั้ง ตัวที่เป็นขั้วและก็ตัวที่ ไม่มีขั้วนะครับผม สมมุติว่าเราเทน้ำมันลงไปในน้ำนะครับ น้ำมันจะไม่ผสมกับน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำเป็นสารที่มีขั้วแต่ว่าน้ำมันเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับ ตัวจับใบก็คือเป็นตัวกลางนั่นเองนะครับ ก็คือเขาจะมีปลายด้านหนึ่งเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับ เพื่อจับกับ ไขมันนะครับ ส่วนอีกปลายด้านหนึ่งจะเป็นสารที่มีขั้วเพื่อจับกับน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ สาร ที่ผสมอยู่ในน้ำ ซึมเข้าไปในใบพืชได้นะครับผม อาจจะงงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากรู้นะครับเกี่ยวกับ สารจับใบคืออะไรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้องหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมสวัสดีครับ